สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาคำนวณสูตร 10 บนที่เดินดีให้นะคะ ก่อนจะมาดูคำนวณเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดเลือกสูตรผิดเอง โดยเฉพาะล่าง แอดก็อุตส่าห์คัดมาได้ละ4กับ7ก็ดันเลือกเอา7ไม่เอา4เนาะ แต่แต้มก็ไม่ได้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกัน10บนก่อนนะคะวันนี้ สูตรนี้ก็ใช้ร้อยหน้าครั้งที่1เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ร้อยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2นะคะ ก็0บวก9ได้902ออก990เนาะ เข้าเลข9นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ใช้7บวก1ก็จะได้8 8บวก9ก็เป็น1บวกอีก2ก็เป็น1ออก907นะคะ เข้าที่เลข9เหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้เข้าแต่หลัก10อย่างเดียวนะคะ หลักหน่วยก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ มาดูงวดที่3นะคะ2บวก2ได้4ก็เป็น4 5แล้วก็บวกอีก2ก็เป็น7นะคะ ออก757งวดนี้มา3ตัวเลยเนาะ หลักร้อยกับหลักหน่วยตัวเดียวกันนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ใช้9บวก4ก็ได้13ก็3 4 6ออก5 4 4นะคะ เข้าหลัก10ที่เลข4เนาะ สูตรนี้ถ้ามันระยะยาวมันจะเข้า10หน่วย แต่หลังๆนี่มันจะเข้าหลัก10อย่างเดียวเลยนะคะ สูตรนี้รู้สึกว่าจะ10กว่างวดมั้งคะ น่าจะ10กว่างวดนะสูตรเนี้ย เดี๋ยวแอดต้องไปไล่ดูนะคะ แอดก็จำไม่ได้เนาะ คัดจากเล่มใหญ่มาเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ใช้8บวก6 8บวก6ได้4 5 7ออก797นะคะ เข้าที่เลข7นะคะ หลัก10 อ่ะทีนี้มาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6ใช้1บวก5ใช้1บวก5ก็คือตัวไหน ร้อยท้าย ครั้งที่1นะคะ ร้อยท้ายครั้งที่1บวก หน่วยท้ายครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะคะ1บวก6เอ้ยไม่ใช่1บวก5โทษทีนะคะ1นี่ค่ะ1บวก5ตรงนี้นะคะก็ได้6เนาะ6 7 8เอ้ย6 7 9ออก603เข้าที่เลข6หลัก10นะคะงวดนี้งวดที่6เนาะ มาดูงวดที่7นะคะ งวดที่7ใช้5บวก4 5บวก4ก็คือตัวนี้นะคะ นี่เนาะใช้ร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 5บวก4ก็ได้9นะคะ902ออก395มาดูงวดที่1มีนานะคะ งวดที่1มีนาใช้8กับ7 8กับ7ก็คือร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะคะ8บวก7ก็ได้5 6 8นะคะเพราะว่าอันนี้เพิ่มมา1แล้วก็เพิ่มมา2 5 6 8นี่นะคะสูตร ได้ไหมคะ อ่ะทีนี้แอดจะมาเทียบดูกับสูตรนี้ให้นะคะ งวดที่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือ10บนเหมือนกันนะคะ อันนี้แอดขอย่อนิดนึงเนาะเพราะมันยาว อันนี้14งวดนะคะ นี่นะคะ14งวด สูตรนี้ก็ใช้หน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เท่ากับ x บวก1บวก1แล้วก็บวก5อีกตัวนะคะ อันนี้ออกนี่เลยนะคะออกทั้ง10ทั้งหน่วย แอดเขียนก่อนนะคะ3 9 5 3 9 5เข้าที่หลัก10กับหลักหน่วยเนาะ หลัก10คือตัวนี้นะคะหลักหน่วยก็คือ สีส้มเนาะ ทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาคำนวณสูตรนี้ดูนะคะว่ามันจะตรงกันไหม อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้นิดนึงนะคะ ย่อไม่ได้ละ อ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเห็นอยู่เนาะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็ตามสูตรเลยหน่วยหน้า ครั้งที่1 หน่วยหน้าครั้งที่ 1หน่วยหน้า ครั้งที่ 1ก็คือเลข6หน่วยหน้าครั้งที่ 1ก็คือเลข6ตัวนี้นะคะ เลข6เนาะ ทีนี้เอาเลข6อันนี้งวดที่15นะคะแอดเขียนตรงนี้เลยนะ เลข6บวก เลข6บวกกับ หน่วยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข0นะคะตรงนี้ ก็คือเลข0เนาะ แล้วก็บวก หน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข7นะคะ ก็เป็นเลข7เนาะ ก็จะได้3 4 5แล้วบวกอีก5ก็เป็น0นะคะ ทีนี้ มันจะชนกันที่เลข5นะคะ เนี่ยเนาะ แสดงว่า5ถ้า5ไม่เข้าหลัก10 5ต้องเข้าหลักหน่วยแน่นอนนะคะ วันนี้แอดก็ ฟันธงให้เลข5นะคะ แล้วก็เลขวิ่งก็คือแอดบอกไปเลยเลข5งวดนี้ เนาะ เห็นไหมคะ แอดก็เต็มที่แล้วนะ จะขยายให้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะอันนี้คือสูตร4ตัว10บนนะคะ งวดที่แล้วมาทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะ นี่มาทั้ง10ทั้งหน่วยงวดนี้มา10อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดจะไล่ให้ดู ตั้งแต่990ดีกว่า ให้มันเท่ากันเนาะ990นี่มาหลัก10อันนี้มาหลักหน่วย อันนี้มาหลักหน่วยนะคะ มาหลักหน่วย อันนี้มาหลัก10 10กับหน่วยนะคะ แล้วก็มา10มา10นี่มา10 4งวดติดแล้วนะคะเห็นไหม มี4มี7มี6มี5 4 4ก็มาหลัก10 9 7 9ก็มาหลัก10เนาะนี่0 6 3ก็มาหลัก10อันนี้ก็3 9 5ก็มาหลัก10อีกนะคะงวดนี้ก็มี3 4 5 0นะคะ เพราะฉะนั้นแอดคิดว่าอันนี้ก็5 6 8หลัก10น่าจะเป็นเลข5นะคะแล้วใครมีแต้มเด่นก็ไปจับเลยนะคะแล้ว หลักร้อยแม่นๆก็ใส่ไปเลยนะคะแอดว่างวดนี้เนาะน่าจะมีเลข5นะคะ ถ้าวิ่งก็วิ่ง5นี่แหละ หลัก10แอดก็ว่าน่าจะเป็นเลข5เหมือนกันนะคะ งั้นไม่มีอะไรแล้วแอดก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข Channel สำหรับคนที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ